หยุด มึงมาแต่ไสล่ะ
มาแต่สารคาม
ขันมาแต่สารคามหนีเลยหนีเลย ตุย่านหนี
บ่เจ้าห้ามข่อยบ่ได้ดอกมื้อนี้จั่งใดข่อยนอนบ้านให้ได้
หนีเลยไปนอนอยู่ทงได้บ่ต้องเข้าบ้านไปนอนอยู่ทงไปนอนอยู่ทง
โอ้ย ข่อยบ่ได้เป็นดอกโควิดอะนะ
เฮ้ย โอ้ย ซ้ำเนี่ย บ่ได้ยามข่อยดอก โอ้ย มาศูนย์เถอะวะ
ติดต่อผ่านช่องทางนี้
เสียงวะ
หัวหนึ่งเรียกเบอร์สองเบอร์สองทราบแล้วเปลี่ยน
บ่สองซะแล้วเปลี่ยน
เดี๋ยวนี้ยายใบได้ทำอาหารมาไว้ที่หน้าประตูแล้วขอให้เบอร์สองรีบมารับไปแดกก่อนมดจะแดกก่อน นี่เด้อบักหลานยายขาดใจพร้อม
โอ้ ใช่ผมว่าดีเลยวะ เขาเคียบ คือเป็นรสชาติสิวะ
ว้าวบักหลานกูก็แซ่บเนาะขาดเจ้าให้น้ำ บักหลานกูก็สิหิวข้าวเนาะตำบักฮุงไปสู่มันกินกันนะ โอ้ เรื่องสิ่งที่ขาดบ่ได้ตัวนี่ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย พ่อบ่วะ สงสัยว่าท่านพ่อ ใส่เบิดซะเถอะ บักหลาน บักหลาน มันดื้อหลับปืนนอนมาจะใส่มันหลับหรือมันตายวะ เออกันดีกว่าแจ้ ถ้าลำใส่มันติดเสีย หยุดนี่เด้อบักหลานตำบักฮวงยายตำมาไว้ให้แล้ว
กินเสร็จแล้วมันก็เป็นจังซี่วะ มันก็เป็น ลิ้นก็เป็นจังซี่ คอกระแหง หนูน้ำ
บักหลานมื้อนี้มีแนวกินมาฝากอีกแล้วเฝ้ามาเอาเด้อเอาไว้นี้
เสียงไผวะ เดี๋ยวไปตัวนึง
เดี๋ยว ยายตอนนี้มันกับปีหนึ่งแล้วเด้ผมอยากกลับบ้านไหม
กลับบ่ได้กลับบ่ได้กักตัวยังบ่ทันพ่อ
เขากักตัว14มื้อเองดิ
เอ้าติ ก็บ่บอกยายเนาะยายวัน14ปี
ว้าย อัน14ปีผมก็เฒ่าค่าเจ๋งหน้าตัว
โอ้กันมากลับบ้านเฮา มา เดี๋ยว ก่อนสิเข้าบ้านเขาต้องดีถอกลำใส่ก่อนขาเชี่ย
ยังล่ะ
นี่เด้ขาเชี่ยขาเชี่ย
บ่กินดิ
ขาเชี่ย
ผมบ่มักเป็นได้นี่ บ่มักเป็นไดเด้ ยายเสียบ่ว่านี่ผมอยู่หน้าปีหนึ่งโคตรสงบดีเลยแนวกินก็บ่ได้หามีคนเอามาให้
มันบ่ดีจังไหนมีใจดีปานนี่เอาแน่กินมาส่งสุมือ
ปัง
ดีกว่านี้ก็แม่ซี่อยู่วัดพุ่นแล้วกินกินกิน
อ่า
บ่ต้องคิดอีหยัง
อ่ะ
หาเต็มที่เลยหมอ
ว่าจังสั่นติยาย
บ่ต้องเอิ้นยายดอก เอาตัวสนัดเลยเชียว
ว่าจังสั่นติหมอ ว่ากินขันกิน
เออจังที่ละหมอเอิ้นง่ายดีว่ะเต็มที่เต็มที่เลยหมอ เชิญ
เอฟ